สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ ต่อจากเมื่อวานนะลูก เมื่อวานเราเป็นการอ่านบันทึกรายรับรายจ่าย วันนี้เราจะลองมาเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองดูตัวอย่าง ตารางบันทึกรายรับรายจ่ายบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทวนดูว่าบันทึกรายรับรายจ่ายประกอบด้วยอะไรบ้าง อย่างแรก ชื่อ หรือตัวบันทึก ชื่อนี้บอกอะไรบ้าง ชื่อนี้บอกบันทึกรายรับรายจ่ายของใคร ของเด็กหญิงออมสินตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 4 ธันวาคม พ.ศ. 2562 โอเค แล้วมาดูที่ตัวตารางค่ะ ตัวตารางเนี่ยระบุวันเดือนปีมาแล้ว ให้รายการมาบางส่วน มีรายรับมีรายจ่ายมาบางส่วน เดี๋ยวเราจะมาลองเติมเงินคงเหลือในบันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงออมสินกันนะคะ ในช่องแรกค่ะ นักเรียนดูในช่องแรก ที่เราจะต้องเติม ก็คือช่องคงเหลือบนสุด ให้เราช่วยกันหาว่าในช่องแรกนี้จะมีเงินคงเหลือกี่บาท วิธีการนะคะ วิธีการให้เรียนดูยอดเงินคงเหลือด้านบน ตอนนี้มีอยู่ 180 บาท โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อมาว่าบรรทัดต่อมาเนี่ยมีรายการที่จะต้องเสียเงินหรือว่ารับเงินบ้างไหม เรามาดูค่ะบรรทัดต่อมา รายการต่อมา เด็กหญิงออมสินไปซื้อขนม ซื้อขนมถือเป็นรายจ่าย จ่ายไป 30 บาท 25 สตางค์ จะเหลือเงินเท่าไหร่ จะรู้ได้ยังไง เราก็นำเงิน 30 บาท 25 สตางค์เนี่ยไปลบกับเงินคงเหลือที่มีจากด้านบนก็คือ 180 ลบกับ 30 บาท 25 สตางค์ จะได้เท่ากับเงินที่เหลืออยู่ ณ ตอนนี้มาลองดูนะคะ 180 บาท ลบด้วย 30 บาท 25 สตางค์ นักเรียนสามารถลองทดตามคุณครูได้นะคะ 00 ลบ 25 ไม่ได้ ยืมจากด้านหน้า ยืมจากหลักบาทค่ะ เหลือ 7 เหลือ 9 ให้ไป 1 เราเติมต่อ 100 ลบ 25 เหลือ 75 9 ลบ 0 เหลือ 9 7 ลบ 3 เหลือ 4 1 ไม่มีตัวลบชักลงมา ดังนั้น เมื่อเราซื้อขนมไปแล้ว 30 บาท 25 สตางค์ เงินที่เหลืออยู่จะเป็น 149 บาท 75 สตางค์ โอเคไหมคะ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปออมสินไปซื้อสมุดจ่ายไป 16 บาท 50 สตางค์ ทำยังไงถึงจะรู้ว่าเมื่อเราจ่าย 16 บาท 50 สตางค์ไปแล้วเนี่ย จะเหลือเงินเท่าไหร่ ก็นำเงินคงเหลือจากด้านบนของรายการซื้อสมุดนะคะ ก็คือตัวนี้ 149 บาท ลบด้วย 16 บาท 50 สตางค์ คุณครูใส่เครื่องหมายลบนักเรียนจะได้รู้นะคะ อันนี้เครื่องหมายลบนะคะ เครื่องหมายลบ ดังนั้น ขอเปลี่ยนสีแป๊บนึงจะได้เป็นจุดสังเกต ดังนั้นเอา 16 บาท 50 สตางค์ไปลบกับ 49 บาท 75 สตางค์ ใส่เครื่องหมายลบ ลบ ลบ ลบต่อไปได้เลยนะคะ ถ้าบางครั้งหนูทดเลขแล้วมันมีพอมีที่เหลือหนูก็สามารถลบต่อได้เลย แต่ถ้ามันสุดแล้วหนูก็ตั้งใหม่ก็ได้ค่ะ ลบจากหลักสตางค์หน่วยสตางค์ก่อนค่ะ หน่วยสตางค์ 75 ลบออกไป 50 เหลือ 25 สตางค์ 149 ค่ะ ลบหลักสุดท้ายก่อน 9 ออกไป 6 เหลือ 3 4 เอาออกไป 1 เหลือ 3 1 ไม่มีตัวลบชักลงมา ดังนั้นเมื่อซื้อสมุดไปแล้วเงินคงเหลือจะอยู่ที่ 133 บาท 25 สตางค์ ต่อไปค่ะ ต่อไปรายการต่อไป รายการต่อไปนะคะ ขึ้นและวันที่2 ธันวา พ่อให้เงิน พ่อให้เงินเราได้รับเงินจากพ่อมาถือเป็นรายรับไม่ใช่รายจ่าย เราได้รับมา 100 บาท ออมสินรับมา 100 บาท ออมสินนำเงินนี้เข้ามาในกระเป๋าของตัวเอง ดังนั้นเงินคงเหลือจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง เดิมเรามี 133 บาท 25 สตางค์ ถ้าเรารับเงินเข้ามาแล้ว เราก็เอาเงินที่เรารับมานั้นบวกกับเงินคงเหลือด้านบนค่ะ ดูเส้นสีน้ำเงินนี้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ช่องคงเหลือ ดังนั้นเมื่อเรารับเงินมาใส่กระเป๋าของเรา ใช้ กระบวนการ บวกมองเห็นไหมลูก ใช้กระบวนการบวกที่จะหาเงินคงเหลือต่อไปนะคะดังนั้นเอา100เนี่ยไปบวกกับ133บาท25สตางค์ โอเคบวกต่อเลยค่ะ25บวก00ได้25 3บวก0ได้3 3บวก0ได้3 1บวก1ได้2โอเคไหมลูก โอเคดังนั้นเราก็นำ ผลลัพธ์ที่เราบวกได้ใส่ลงไป ต้องค่อยๆทำนะคะนักเรียนลองทำไปพร้อมกับครูนะเผื่อครูบวกผิด ครูบวกอยู่คนเดียวตอนนี้บางทีครูอาจจะบวกผิดหรือลบผิดก็ได้เดี๋ยวช่วยกันดูช่วยกันตรวจนะคะ โอเคค่ะ บรรทัดถัดมาค่ะเดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง บรรทัดถัดมาลูกรายการต่อมาออมสินไปซื้อขนมซื้อขนมเราต้องเสียเงินถือเป็นรายจ่ายจ่ายไป10บาท50สตางค์ดังนั้นเงินคงเหลือจะเหลือเท่าไหร่ก็เอา10บาท50สตางค์ไปลบ กับ233บาท25สตางค์ คุณครูใส่เครื่องหมายลบเล็กๆไว้นะคะ แล้วก็ ทดต่อลงไปได้เลยถ้าหนูมีที่พอนะถ้าหนูไม่พอหนูก็ตั้งลบใหม่ก็ได้ค่ะ โอเคลบ25ลบ50ไม่ได้ทำยังไงคะ กระจายมาจากหลักบาท เหลือ2 1ไปสตางค์เท่ากับ100 125ลบด้วย50เหลือ75ทันไหมลูก มาดูหน่วยบาทบ้างค่ะ2ออกไป0เหลือ2 3ลบไป1เหลือ2 2ไม่มีตัวลบเหลือ2ดังนั้น เมื่อซื้อขนมไปแล้วออมสินจะเหลือเงิน222บาท75สตางค์ โอเคไหมคะ ทีนี้ดูบรรทัดถัดไปค่ะ ออมสินซื้อก๋วยเตี๋ยวเสียเงินอีกแล้ว30บาทดังนั้นเอา30บาทไปลบกับ222บาท75สตางค์คุณครูเขียนเครื่องหมายลบเป็นสัญลักษณ์ นักเรียนก็ เอามาลบต่อได้เลย แบบนี้ลูกลบ75ลบ00เหลือ75 2ลบ0เหลือ2 2ลบ3ได้ไหมคะไม่ได้ต้องกระจายมาจากตัวหน้าอันนี้มันเป็นหลักบาทและกระจายตามปกติได้เลยค่ะ ให้เป็น1เหลือ12 12ออกไป3เหลือ9 1เหลือ1ดังนั้นเมื่อซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วออมสินจะเหลือเงิน192บาท75สตางค์ รายการถัดไปค่ะรายการถัดไป สังเกตดีๆค่ะรายการถัดไป พ่อให้เงิน เป็นรายรับออมสินรับเงินเข้ากระเป๋ามา50บาทออมสินจะเหลือเงินเท่าไหร่ก่อนหน้านี้ออมสินมีเงินอยู่ ดูจากบรรทัดบนค่ะเงินคงเหลือบรรทัดบนคือ192บาท75สตางค์ได้มาอีก50บาทใช้กระบวนการ บวก ดังนั้น นำ50บาทไปบวกได้เลย75บวก00ได้75 2บวก0ได้2 9บวก5ได้4 14ทด1 1บวกตัวทดเป็น2ดังนั้นเงินคงเหลือรายการนี้จะเหลือ242บาท75สตางค์ ใช่ไหมคะอ้าวดูรายการถัดไป รายการถัดไปขายต้นไม้ขายต้นไม้ออมสินได้ตังมา40บาทดังนั้นเงินคงเหลือจะเหลือเท่าไหร่คะทำยังไง โอเคถูกต้องใช้การ บวกนั่นเองเอา40บาทบวกกับเงินคงเหลือจากรายการด้านบน นักเรียนก็บวกต่อได้เลยค่ะ75บวก00ได้75 2บวก0ได้2 4บวก4ได้8 2ไม่มีตัวบวกชักลงมาค่ะได้2ดังนั้นรายการนี้มีเงินคงเหลือ282บาท75สตางค์ อ้าวสุดท้ายแล้วค่ะรายการสุดท้ายออมสินไปทำอะไรออมสินไปซื้ออุปกรณ์ทำการ์ดวันพ่อจ่ายไป39บาท50สตางค์มีเงินอยู่282บาท75สตางค์จ่ายไป39บาท50สตางค์จะเหลือเงินเท่าไหร่ก็นำ39บาท50สตางค์ ไปลบกับ282บาท75สตางค์ เราก็ตั้งลบไปลบ สุดท้าย75หักออกไป50เหลือ25 9ลบไป2ไม่ได้ต้องกระจายจากตัวหน้า โอเค ดังนั้น 12 เอาออกไป 9 เหลือ 3 7 เอาออกไป 3 เหลือ 4 2 ไม่มีตัวลบชักลงมาเหลือ 2 ดังนั้นเงินคงเหลือสุดท้ายจะอยู่ที่ 400 โอ้ยขอโทษค่ะ 243 บาท 25 สตางค์ นักเรียนทำตามคุณครูไหมลูก โอเค ลองตรวจสอบค่ะว่าถูกต้องไหม โอเค ถูกต้องนะคะ นักเรียนต้องระวัง ในการทำการคำนวณต่อเนื่องแบบนี้ ถ้าตั้งต้นแรกๆเลยอะค่ะ แรกๆของการลบการบวก เกิดความผิดพลาดตัวเลขขึ้นนิดนึงอะ หลังจากนั้นนักเรียนจะบวกหรือลบผิดไปตลอดเลย เพราะว่ามันเริ่มต้นแล้วมันผิด ดังนั้นเวลานักเรียนบวกลบ ในส่วนตรงนี้นักเรียนจะต้องระวังให้มากๆนะคะ โอเค อันนี้เป็นการหาเงินคงเหลือ นักเรียนลองสังเกตค่ะ สังเกตช่องที่คุณครูขีด สังเกตดีๆ สังเกตที่คุณครูขีดเป็นเส้นสีแดง เห็นไหมคะ เวลาหาเงินคงเหลือนะลูก ถ้าเรามีรายจ่ายออกไป ให้เราเอารายจ่ายนั้นน่ะไปลบกับเงินคงเหลือจากด้านบน สังเกตสีแดงนะ ที่ครูโยงเส้นเป็นสีแดง โอเคไหมคะ สังเกตถ้าเรามีรายจ่าย ให้นำรายจ่ายไปลบกับเงินคงเหลือด้านบนของรายการนั้น แต่ถ้าเราได้รับเงิน หรือเป็นรายรับ เห็นสีเส้นสีน้ำเงินไหมคะ นักเรียนจะต้องนำรายรับนั้นเนี่ยมาบวกกับเงินคงเหลือด้านบน ถึงจะได้เงินคงเหลือปัจจุบัน สังเกตไหม เส้นสีน้ำเงิน เป็นรายรับ รายรับนำมาบวกง่ายๆ รายจ่ายนำไปลบ สังเกตค่ะ โอเคไหม มีแค่นี้เอง ทีนี้ตัวอย่างถัดไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปด้วย นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 245 ตามคุณครูค่ะ ในหน้า 245 เนี่ย จะมีรายการที่นักเรียนคนหนึ่งเนี่ยไปซื้อของ มีรายรับรายจ่ายของเขา ให้เราเอารายการนั้นเนี่ยลงมาบันทึกในตัวตาราง เดี๋ยวคุณครูเปิดด้วย จะได้ช่วยกัน นักเรียนดูค่ะ เปิดยังหน้า 245 ถ้านักเรียนยังไม่ได้หยิบหนังสือมา หรือนักเรียนต้องการจะทำอะไรบางอย่างไปพร้อมกับครู ให้นักเรียนกดพอส กดพอส รู้จักไหมลูก กดพอส สังเกตจาก นี่ของครูก็ได้ค่ะ เนี่ย ตัวด้านบนของครูจะเป็นขีด2ขีดอะค่ะ อันนี้คือพอเป็นการหยุดชั่วคราว แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมสีแดงๆด้านบนมุมเห็นนาฬิกาที่ของครูวิ่งไหมมุมขวาบนสุด อันนี้คือหยุด stop ทุกอย่าง ไม่ได้ ถ้านักเรียนจะไปหยิบหนังสือ แล้วหยุดฟังคุณครูให้กด pause คือตัวนี้ ตัวขีด2ขีดนี่ค่ะ ข้างๆข้างๆอันแดงเนี่ย ขีด2ขีดแบบนี้ แล้ววิดีโอของคุณครูจะหยุด ทีนี้พอนักเรียนไปทำธุระของเรียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนมากดอีกครั้งหนึ่งกด pause ซ้ำอีกครั้งหนึ่งมันจะเล่นต่อไป คล้ายๆกับการเล่นวิดีโอทั่วๆไปอยู่ใน YouTube นั่นแหละค่ะ ให้เรียนกด หยุดแล้วไปเอาอย่างอื่น ไปเอาของธุระของเรียนมาแล้วกดต่อเปิดหรือยังคะ245 245เนี่ย จะมีข้อมูลอยู่บางส่วน ให้นำข้อมูลนั้นน่ะมาเติมลงในตาราง เดี๋ยวเรามาเติมกัน บันทึกที่เราจะเติมค่ะ เป็นบันทึกรายรับรายจ่ายของใคร นักเรียนดูที่ลูกด้านบนของ แก้วตา ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ในข้อมูลบอกไหมคะ เห็นไหมคะ ตั้งแต่วันที่ 19 นักเรียนตั้งใจนะคะ เพราะว่า นักเรียนจะต้องเขียนเองด้วย ถึง 20 กุมภาพันธ์ ขออนุญาตย่อ เดี๋ยวเขียนไม่เสร็จ เดี๋ยวเขียนไม่ครบ 2562แบบนี้ แล้วเราก็เอานำรายการต่างๆเนี่ยมาเขียนลงไปในตารางบันทึก ช่องแรกค่ะ วันเดือนปี วันแรกที่ แก้วตามีรายการ 19 กุมภา ขอโทษที 62 6 จริงๆมันคือ 63 นะ คุณครูเพิ่งเห็น 63 รายการแรก นักเรียนก็เติมไปบรรทัดแรก แม่ให้เงิน แม่ให้เงินถือเป็นรายรับหรือรายจ่าย ถือเป็นรายรับเติมลงไปในช่อง รายรับ ส่วนช่องรายจ่าย แม่ให้เงินมันเป็นรายรับแล้ว มันไม่เป็นรายจ่าย ดังนั้นรายจ่ายเราจะขีดละไว้ แบบนี้ค่ะ รับเงินมาเอาเข้ากระเป๋าปุ๊บ จะเหลือเท่าไหร่ ก็เหลือเท่าเดิมก็คือ 100 เพราะมันเป็นการเริ่มต้น แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรายการต่อไป แก้วตาไปซื้อ ขนม ซื้อขนมเสียเงินถือเป็นรายจ่าย ดังนั้นรายรับขีดละไว้ เป็นได้แค่อย่างเดียว 1 รายการจะเป็นได้แค่อย่างเดียว ไม่เป็นรายรับก็เป็นรายจ่ายก็เป็นแค่นี้ค่ะนักเรียน โอเค ดังนั้นรายจ่ายจะเป็น ซื้อขนม 20 บาท 50 สตางค์ จะเหลือเงินเท่าไหร่ คุณครูบอกว่า ถ้าเราจ่ายไปให้นำรายจ่ายนั้นเนี่ยไปลบกับเงินคงเหลือจากด้านบนล่าสุด ก็คือ 100 เราตั้งไว้ตรงนี้เนาะ 100 00 หนูแยกหน่วยด้วยนะคะ เพื่อความง่าย แยกหน่วยไว้เลยระหว่างบาทกับสตางค์ ถ้าไม่มีสตางค์ให้ 00 ไว้ ลบด้วย 20 กับอีก 50 สตางค์ลบ เริ่มลบค่ะ 00 ลบ 50 ไม่ได้ กระจายมาจากหลักหน่วย หลักหน่วยมีอยู่ 100 เหลือ 99 1 บาทกระจายมาเป็นสตางค์ได้ 100 สตางค์ คุณครูเติมลงไปเลย 100 100 ออกไป 50 เหลือ 50 หลักหน่วยค่ะ 9 ลบ 0 เหลือ 9 9 ลบ 2 เหลือ 7 ถูกไหมเอ่ย ดังนั้นเมื่อซื้อขนมไปแล้ว แก้วตาจะเหลือเงิน 79 บาท 50 สตางค์ เติมลงไป รายการต่อไปค่ะ ซื้อก๋วยเตี๋ยว ซื้อก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่ ซื้อก๋วยเตี๋ยวถือเป็นรายรับหรือรายจ่าย ถือเป็นรายจ่าย ดังนั้นรายรับขีดละไว้ จ่ายไปค่าก๋วยเตี๋ยว 35 บาท จะเหลือเงินเท่าไหร่ ก็เอา 35 ไปลบกับเงินคงเหลือล่าสุด ก็คือ 79 ลบด้วย 35 50 ลบ 0 0 เหลือ 50 9 ลบ 5 เหลือ 4 7 ลบ 3 เหลือ 4 เหลือ 44 บาท 50 สตางค์ แบบนี้ ต่อไปค่ะ สิ้นสุดที่วันที่ 19 แล้ว ข้อมูลวันถัดไปเขียนต่อเลยค่ะ 20 กพ 63 ช่วยย่าทำงานบ้านได้เงิน โอ้ย่าน่ารักมากเลย ช่วยย่าทำงานบ้านได้เงิน ถือเป็นรายรับได้เท่าไหร่ 50 บาท คุณย่าให้มา 50 บาท รายจ่ายเราก็ขีดละไว้ จะเหลือเงินเท่าไหร่ดังนั้น เอารายรับไปบวกกับเงินที่เหลืออยู่ล่าสุดค่ะ 50 บาท แบบนี้ ดังนั้นบวกเลย 50 4 บวก 0 ได้ 4 4 บวก 5 ได้ 9 เหลือ 94 บาท 50 สตางค์ โอเคไหม รายการต่อไปค่ะ แก้วตาไปไหนอีก แก้วตาไปซื้อ น้ำผลไม้ปั่น เท่าไหร่คะ จ่ายไปเท่าไหร่ 15 บาท ดังนั้นเงินคงเหลือเท่าไหร่ ก็เอา 15 บาท ไปลบกับเงินคงเหลือล่าสุดคือ 94 ลบ 15 เครื่องหมายลบไว้ ขีดเส้นแล้วลบกันค่ะ ขอโทษทีคุณครูเขียนผิดแป๊บนึง 4ลบ5เหลือ 9 8ลบไป1เหลือ 7ตรวจสอบค่ะถูกต้องไหมเอ่ย ดังนั้น เหลือ79บาท50สตางค์ โอเครายการสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้วแก้วตาซื้อ สมุด วาดเขียน ซื้อไปเท่าไหร่ ซื้อไป10บาท50สตางค์ ดังนั้นเหลือเงินเท่าไหร่คะก็เอา10บาทไปลบ10บาท50สตางค์ไปลบกับเงินคงเหลือล่าสุดคือ79บาท50สตางค์ลบ50สตางค์เหลือ0 0 9ลบไป0เหลือ9 7ลบไป1เหลือ6ดังนั้น แก้วตาจะเหลือเงิน69บาท ใส่69บาท.00ไม่มีสตางค์นั่นเองโอเคนักเรียนคิดตามได้เหมือนครูไหมคะ ถูกต้องไหมลูกวันนี้เราคำนวณเลขถูกต้องกันไหมคะ โอเคถ้าถูกต้องแล้วนะลูกนะ วันนี้นะลูกเราได้เรียนรู้อะไรบ้างคุณครูสรุปให้การบันทึกรายรับรายจ่ายประกอบด้วยอะไรบ้างชื่อของบันทึก คือบันทึกรายรับรายจ่ายของใครวันเดือนปีที่บันทึก และตารางรายรับรายจ่ายในตารางจะมีวันเดือนปีมีรายการมีรายรับมีรายจ่ายมีเงิน คงเหลือ โอเคนักเรียนเอาหนังสือแบบฝึกหัดเปิดแบบฝึกหัดที่ 12.11.1 ขึ้นมาลูก ในนั้นจะให้นักเรียนเขียนบันทึกรายรับรายจ่าย ตามข้อมูลที่กำหนดให้มี2อัน อันสุดท้ายเป็นบันทึกรายรับรายจ่ายของนักเรียน ในวันที่นักเรียน เรียนนี่แหละ1วัน หรือ2วันก็ได้เป็นการสมมุติค่ะ เป็นการสมมุติ หมายความว่าหนูอาจจะไม่ได้หนูวันนั้นหนูอาจจะไม่มีรายรับก็ได้แต่ว่าให้เรียนสมมุติมาเพื่อฝึก การบวกลบ ฝึกการบวกลบรายรับรายจ่ายฝึกรายรับฝึกรายจ่ายและฝึก บวกลบเงินคงเหลือดังนั้นคุณครูจะไม่ตรวจว่าวันนั้นน่ะนักเรียน ได้เงินจริงได้ซื้อจริงหรือไม่จะดูเฉพาะตัวเลขว่าหนูแยกแยะออกไหมว่า หนูซื้อเนี่ยมันเป็นรายรับหรือเป็นรายจ่าย แม่กับพ่อให้เงินเนี่ยมันเป็นรายรับหรือเป็นรายจ่ายแล้วหนูบวกลบเลขถูกไหมดังนั้น รายการทั้งหมดเป็นการสมมุติ ยอดตัวเลขก็เป็นการสมมุติโอเคไหมคะเป็นการสมมุติ เพื่อฝึกการเขียนเฉยๆโอเคไหมโอเควันนี้พอแค่นี้ลูกอย่าลืมทำการบ้านส่งนะคะ